โอ้โห เจาะเต็มเต็มเลย มาเต็มเต็มเน้นๆเลยงวดนี้รัฐบาลไทย
สวัสดีครับหวยเด็ด789คลิปนี้อยู่กับผมดาวเหนือ789ครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรับชม แนวทางรัฐบาลแม่นๆเลขเด็ดมาแรงของวันที่2พฤษภาคม2564กับจารย์แม๊กช่องจารย์แม๊กแจกสูตรยี่กีแม่นๆซึ่งงวดนี้ที่ผ่านมา อาจารย์ได้ให้เลขแบบตรงๆเต็มๆเลยครับ
2 งวดติดแล้วนะสำหรับรัฐบาลใครที่ไม่ได้ตามบอกเลยว่าพลาด
เรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่างวดนี้จารย์แม๊กจะให้เลขเด็ดอะไรเราบ้างจบกันไปแล้วนะครับกับแนวทางรัฐบาลเด็ดๆจากจารย์แม๊กถ้าทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราหวยเด็ด789รวมข่าวเลขดังฟังชัดกระชับทุกข่าวหวยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปแนวทางรัฐบาลเด็ดๆแบบนี้ในคลิปหน้าสวัสดีครับ